คือเป็นสิ่งที่ตามหามานานแล้ว
เอาคือดำปื้อปื้อสั่น
สดๆนะครับ หมึกเด้
ฮะ
ข้ามหมึกครับ
ไข่หมึก ถ้ามันบ่ถึกนะน้ำจิ้มมันบ่ไข่บ่ โอ้โห กินไปได้ยังไง
กินไปเลยครับกินไปเลย
ตัวเลยประกัดประกัด โอ้โหเส้นปากไหมครับ
แม่มึง ปากดำเลย
มาพ่อมา
เช็ดปากออก
ผมแสบท้องแสบท้องกินแล้วไม่ได้หรอกพ่อ
เช็ดปากออก
ผมกินบกเลยเอาใจหน่อย
พูดอะไร
ปวดปากปวด
เช็ดปาก
ตอนอยู่แต่ว่าผมแสบท้อง
เส้นปากออก
ดีครับสวัสดีเพื่อน ที่ติดตามใน YouTube ทุกๆท่านครับ
จุดประสงค์
วันนี้
จุดประสงค์สิมาอาบน้ำพ่อ
เดินทางมาที่ระยอง
ขอบคุณครับ
จริงๆก็
ได้ไหมล่ะ
เรามีภารกิจอยู่ที่ชลบุรีแหละนะครับ มายามผู้เฒ่านะครับ เลยเกิดมาระยองมาหาเล่น มา
โอ้พาพ่ออาบน้ำ
หากินเนี่ยนะครับมาหากิน
มักคักกัน
พวก อาหารทะเลสดๆสักหน่อยหนึ่ง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงหนาววะ
ยังไง
คุณครับ อัน กับพอไปห้างหมดแล้ว
ทำไม
อันนี้ นี่ผมก็น้องสาวผม
แต่ดูวี
แล้วก็หลานคนหนึ่งครับ
ระวังเด้อคุณเด็ก
อยากขึ้นมาลองมึกช็อตมึงหันนี่ เฮ้ยอยากให้พี่มาลองมึงครับเอาไอเอา
ว่างบ่ดีว่างบ่ดี เจ้านี่ก็เสียวอยู่ ดีป่ะ
ฮะ
มันดูดเลยเลยเจ็บ
มันกระโดดมึกคือสัตว์ทะเลเนี่ยเวลาเกิดมาอย่างกัน สัญชาตญาณการเอาตัวรอดมันจะพ่นหมึกแล้วก็เพื่อที่น้ำจะพ่นหมึกเด้เพื่อบ่ให้เพื่อมันการอำพรางตัวมัน อันนี้ก็มันก็กะว่าจะพ่นหมึกออกเพื่อ <laughs> คือกัน กะว่าจะเอาตัวรอดนั่นแหละ <laughs> พ่นหมึกออก
มันไม่ยังมันไปดูด
มันก็ต้องดูดน้ำพริกเข้าไปแทนใช่ไหม <laughs> พ่นหมึกออก แล้วพริกเอาไปให้ท้องมัน
เออบัดนี้มันก็เดี๋ยว
<laughs> เขาก็กินด้วย
มันเบ็ดดิบัด
มันก็เวียนเขาก็กินด้วย
บ่
อันนี้เป็น
สดๆเลยนะนุ่น
หมึกสดๆครับหมึกสดๆใช่ แล้วมึงนี่หมึกไข่ นี่เป็นหมึกไข่ครับ ไข่เนี่ยมา เลยมันนั่งกินน้ำกัน
แล้วเป็นหยังคือบ่อาบน้ำบัด ไม่ได้น้ำเลยป่ะ
ก็ไปเล่นน้ำ
ทำไม
หนูหนาว
วันนี้ย่าน
โอ้
หมึกช็อตครับหมึกช็อต
แม่ของ แท้นะ
ตัวกินไปแล้วอันนี้คือหมึกย่างครับมันเนี่ย หมึกย่างเป็นหมึกไข่
ไม่ใช่กินทะเลหรอมันบ่
ได้บรรยากาศแบบนึงครับ
กินแล้วมันบ่มาดูแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศของการมาที่ ทะเลหาดแม่ลำพึงครับ ที่ จังหวัดระยอง ไปดูบรรยากาศของการมาที่นี่ฮะแล้วก็ ต้องบอกว่าสนุก พอสมควรอยู่นะครับ เอาเป็นบรรยากาศรวมให้ท่านได้เห็นแล้วกันนะ การท่องเที่ยวอ่ะจริงๆแล้วช่วงนี้ผมว่ายังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่เพราะว่า ดูจากนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะ ก็ มีบ่หลาย ไม่ทราบปกติแต่ขนาดมันเป็นวันหยุดนะครับวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ปกติมันต้องหลายกว่านี้ อันนี้คนมันน้อย ดูบรรยากาศ มัน แสดงว่าเศรษฐกิจของเราเองก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็เลยว่าเดิน พาพวกเขาเบิ่งบรรยากาศของการมาที่ทะเล แถบ ทะเลภาคตะวันออก ช่วงนี้มันสิคลื่นแห้งจังหน่อยเพราะมันเป็นช่วงหน้ามรสุมหรือเป็นหน้าฝน ขับรถมาเมื่อวานนี่ก็โอ้รถล่มยังกับฝนแห้ง แล้วบัดนี้ ขับรถก็ขับยาก แต่ว่า ก็ถือว่า เคลื่อนตัวได้ปกติ แต่ว่าคนก็ยังไม่ค่อยจะมาท่องเที่ยวกันมากนักนะครับสำหรับการมา เที่ยวในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวในแถบ ทะเลนะครับ สังเกตได้ครับจากเต็นท์ต่างๆที่เราเห็นเนี่ย ก็ คือคนไม่เยอะนะเนาะเราก็ดูว่า มันก็เป็นเศรษฐกิจแบบนี้ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จริงๆแล้วจะมีพวกชาวต่างชาติชาวอะไรเยอะแยะนะครับที่มาเที่ยว แต่ว่าหลังจากที่ ของเราก็เพิ่ง เข้าที่เข้าทางเนาะ นะครับก็เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วน หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะพา พวกเขาไปย่างเบิ่ง อาหารทะเลอยู่ ตลาดบ้านเพ นะครับซึ่งเป็นตลาดที่เขา เอาอาหารทะเลสดเนี่ยออกมา ให้กับผู้บริโภคได้จับจ่ายได้ซื้อ นะครับก็จะมีติดไม้ติดมือไปสักนิดนึงเนาะ แล้วก็ก่อนนั้นไปชิมแล้วหมึกช็อต นะครับเดี๋ยวจะแทรกคลิปไปให้ดูแล้วกันนะครับ กล่าวว่าลองชิมดูเฉยๆหรอกครับ มาถึงบ้านเพครับมันก็ต้องมาหาดู ของฝากสักนิดหนึ่งครับ แถวบ้านเพนะว่า มาเบิ่งอยู่นี่ว่ามีอย่างเนี้ยนะครับส่วนมากจะเป็นพวก อาหารทะเลที่เขาจะแปรรูปเป็น ทั้งเป็นขนมขบเคี้ยวด้วยนะครับแล้วก็ นี่ครับปลาหมึกเส้นพวกนี้นะครับแล้วก็ ด้านไหนจะเป็นปลาสดท่าไหน ปลาสดเนี่ย นี่จะมีป่ะเดินดูก่อนป่ะเราเดินดูก่อนป่ะ นะครับนี่คือปลาหมึกที่
120เอา100เดียวเลยจ้า
ขนมขบเคี้ยวเยอะมากบอกตรงนี้เยอะจริงๆ นี่ครับทุเรียน
อันนี้ไปซื้อก่อน
บ่
บ่ซื้อเลยซื้อเลย
ผมมีอยู่พี่ผมมีอยู่ โอ้ย ท่านซื้อเอาแต่ที่เจ้าอยากได้ก็ได้
ค่ะพี่ดูก่อนได้เลยกระต่อยกิโล200จ้า ระวังรถ
อันนี้ก็จะเป็นพวก ต้นหมากเป็นพวกขนมพวกเคี้ยวนะพวกที่มันเป็นอาหารทะเลสดอยู่นี่เหรอจะเกาไหม ที่เขาผ่านมาเมื่อกินปะ พวกอาหารทะเลสดนะ มีเมื่อกี้ร้านปะ ส่วนมากก็จะเป็นพวก อาหารแห้ง ซะส่วนใหญ่นะครับ
ซื้อร้านไหนก็ได้ ชิมก่อนก็ได้นะคะ
เห็นไหมฮะเขาบอกแม่ค้าว่าชิมก่อนก็ได้ซื้อร้านนี้ก็ได้
ให้ชิมก่อน
ให้ชิมก่อน
ใจค่อยซื้อ
นะครับก็เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยก่อนนะครับ พวกปลาทูเค็มปลาทูมัน
ก่อนเลยค่ะปลาทูหอมปลาทูมันจ้า4 ห่อ 100ค่ะพี่
ใส่ว่าเดินเล่นเฉยๆนะครับเพื่อจริงๆก็คือว่า เราก็ได้เห็น นี่ครับ
ขาย90 บาทจ้ะพี่จ๋า
มีกระตอยอะไรพวกนี้ แต่ว่าตลาดนี่เขาปรับปรุงใหม่แล้ว แต่ก่อนจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เนี่ยสังเกตเห็นจะเป็น อันนี้ปลาอินทรีฮะ ปลาอินทรี แค่พาพวกเราเดินดูก่อนนะครับว่าจะมีอะไรน่ากินบ้าง ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ นะครับมีพวกปลาหมึกปลาอินทรีพวกนี้ครับ นี่พวก
ผักกรอบค่ะ
ผักกรอบ
90 บาทพอจ้ะ
อันนี้ผักกรอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ก็มีขนุนอบก็มีทุเรียนทอดก็มี
อืม อืม อ
ได้หมดเลืย
ม
แล้วก็จะเป็นแม่ลูกหม้อ
เออ
เม็ดไอมอน
สน
พวกนี้73อย่าง200ได้นะคะ
อืม
ที่จะเป็นแพ็คได้เป็นถุงได้น้ำหนักเท่ากัน
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นพวกนี้ครึ่งโล100จ้ะ
พวกนี้ก็ถุงละ 100 ใช่ไหม
จ้ะรวมรถได้เลย อันนี้เป็นรวมอันนี้อย่างแยก ตัวกะทิทุเรียน
อืมเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับเดินดูก่อนแล้วกัน
ปลาหมึก จ้าจ้าปลาหมึกที่เขามีค่ะ
ปลาหมึกนี่ผม กินไปเยอะแล้ว ผมแค่อยากจะหาดู พวกผักอบแห้งครับ ผักอบแห้งแล้วผมอยากจะ ผมว่าน่าจะอร่อยที่ผมตามที่ผมเคยดู
ลดให้แค่ไหนจ๊ะ อันนั้นจะขายให้แค่8
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ได้อะไรเพิ่มไหม
ดูก่อนดูก่อนครับ มา ผมเดินไปสุดแล้วเรียบร้อยแล้วไม่มีก็ ประมาณนี้นะครับนะ
พี่ไม่เอาอะไรมั่งเหรอ
นี่แหละที่ผมจะมาก็คือตัวนี้ที่ผมอยากกิน
ค่ะอร่อยมากเลยรับรองเลยกรอบ
ผมเคยกินบ่อยแล้วแหละแต่ว่า
นะคะ ได้เลยนะคะเอา 90 พอ
แค่เอาไปไว้ซื้อไว้รถเฉยๆกี่บาทนะ
เอาถึง90พอ
90 บาท
จ้ะ
80ไม่ได้หรอ
80ไม่ได้ <laughs> ถ้าเอา10ถุงอะได้
นะครับก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ในแถบๆสินค้าของตลาดบ้านเพ ที่เหลือก็คือเราเดินทางกลับครับไป
จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย